บัดนี้เป็นครั้งที่77ซึงตงตรงกับวันที่25มกราคมพุทธศักราช2568เข้าข้าพเจ้าในฐานะจิตเพตราขอเปล่งวาจาสาทยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและอาจารยะบูชาแต่องค์พระขวัมปติเทระเจ้าองค์หลวงปู่สําเร็จรุนหลวงปู่บนเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งร้อยโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดตอาอธยายของข้าพระเจ้านี้ขออนุภาพคุญทัศน์ศรีรสนะไตรกรุบาอาจารย์และเทพเทวดาทาั้งร้อยโปรดจงบันดานให้จิตของข้าพระเจ้าเป็นสมาธิอันควรเก็บการสวดสาธยายต่อไปสม,มันตาจักวาเรสุอัตราชันตุเทวตาสัทธมังมุนิราชสัสุนันตุสขามกขทงังสักเคกาเมจารปเบคิริสิคาราตาเต จันตะวิเขวมาเนธิเประเถจักขามีตัรุนาคาหะเนเคหวัตุเมเขตเตปุม,มาจัยันโตเทวาชารธรรมละวิสเมยัคขะคันทพนาคาติดทันตาสันติเกยังมุนีลวัจจะนังสาธโอเมส,สนุนันโตธัมมัสวนาารโออยัมภะทันตาธมัมมัสวนกรารโรอยัมภะทันตาธมัมมสวนกรารโออยัมภะทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะัตติเมสระนังอัญญพุทโธเมสระนังวะรังเอเตนะสัจจวัชนนะสติเมโหตุสัพะทานัตถิเมสระนังอัญญธรรมโมเมสระนังวะรังเอเตนะสัจจวัชนนะสติเมโหตุสัพะทานัตถิเมสระนังอัญญ สังโคมีสระนังว่าลังเอเตนัสจัวัชเชนัสติมีโหตุสภะทามหาการุณิกนาทวะถ่ายยะสภะปานินังตุเลตวาปาระมีสภาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนัสจัวัชเชนะมาโหตุสภุปปัทถวา มหาการุณิกนาโถหิตายะสัพพปานินังปุเรศวาปารมีสภาปาโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัจเจนะมโหตุสภุปปัทวามหาการุณิกนาโถสุขายะสัพพปานินังปุเรศวาปารมีสภาปาโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัจเจนะมโหตุสภุปปัทวา เอวเมสุตังเอกังสัมมะยังพระขวาวัสเกสุวิหารติกปีรวัตเถสมิงมหาวะเนมหาตาภิกขุสังเขนสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสัตเตหิสเพเหวะอารันเตหิท่าสหิจโรกธาตุหิเทวตาเยปูเยนะสนิปติตาโหติพะกขวันตังทัศนายภิกขุสังขันจะอาทาโคจะตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตตาทโหสิออยังโขพะกข้าวัสเกสุวิหารติ กปิระวัตถุสามิงมหาวะเนมหาตาปิขูสังเขนัสติงปัญจมัตเตหิภูสตเตหิสเพเหวารานเตหิทัสหิจโรกธาตุหิเทวตอเยปุเยนะสนิปติตาโหติภักขะวันตังทัศนายภูสังขันจายันนุนะมยัมปิเจนะข้าววาเตนุปัสสะเมยามะปัสสะมิตตวะภักขวะโตสันติเกปาเจกคาถาภาสยามาติอัตโกตาเทวตตาเสยทัปปินามะภะรวาปุริโสสัมมัน ทิ่ตังว่าภาหังปัสสาะเลย,ยะปัสสาลิตังว่าภาหังสัมมหนเฉยยะเอวะเมวะสุทาวเทสุเทเวสุตระนิตาภควาโตปุระโตปาตุระหังสุอโพตาเทวาตาภาคะวันตังอภิวเท ต่าวเอกม,มันตังอัทถังสุเอกมันตังสิตาโคเอกาเทวตาพระาวโตสันติเกมังคาทั้งอภาติมหาสมัยยุปวนาสมิงเทวปายาสมากะตาคตมหาทิมังธรรมะสมายัยงทักษิตาเยวะปาราชิตสังขันติอาตโกปาราเทวตาพระาวโตสันติเกอมังคาทั้งอภาสิตตระพิฆาโวมตมาทั้งสจิตตังอัตโนอุจุมากังสุสาลาธิวะเนตานิคเหตตาอินทริยานีลักขันติปันธิตาติ อาทกโภปร,ราเทวตาพระคาวาโตสันติเกมังค่าทั้งอภาติเชตวาคีลังเชตวาบาลิคังอิทักคีลังโอหัดจะมะเมชาเตจรันตีสุทาวิมะราจะปุมะตาสุทันตาสุสุนอาภาตีอตาทโภปาราเทวตาพระคาวาโตสันติเกมังคอาทั้งอภาสิเยเกจิพุทธังสระนังฆาตาเสนาเตคมิสันติอปายะภูมิปะหายะมนุสังเถหัง เทวกายังอปปะลิโกเลสันติติอาทะโคตวาปิโกอมมันเตสีเยปุเยนะภิกขะเวทาสสุโลกะาตุสุเทวตาสันนิปติตาหนติตตะทะคตังทัศสาายาปิโกสังคันจะ เยปิเตภิกขะเวอเหสุงอติตามัถานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสมปิภะคะวันตานังอิตัปะรมะเยวะเทวตาสันนิปปติตาอหสุงเสยยถาปิมายหังอิตารหิเยปิเตภิกขะเวปวิสันติอนาคตมัตฐานังอรหันโตสัมภาสัมพุทธาเตสมปิภะคะวันตานังอิตัปะรมะเยวะเทวตาสันนิปปติตาปวิสันติเสยยถาปิมายหังอิตารหิอจิกิจสัมิ พิกเวเทวกายานังนามานิกิตายสัมิพิก้เวเทวกายานังนามานิเทศส,สัมมิพิก้เวเทวกายานังนามานิตังสุนาทัสาทุกังมณสิกโรธาภาสิสมิติเหวมพันเตโคเตปิคุภาควะโตปัจจโสสงภคว,วาเอตถา,าวโวเจสิโลกมณตกัจมิทัถปุมาตถสิตาเยสิตาที่ดีกังปรรหิตตาสมาหิตาปุชุสีหาวัชสันตินาโลมาหัง สาปิสัมพุโนโอทาตามานาสาสุทธาวิปสัสสนมน,นาวิลาพิญโยปัญจสเตยตาวาววเนกปิลวัตเวตาโตมันติสัทธาสาวเกสา,สานลาเตเทวกายาอภิกันตเตวิชานาถภิกขาโอเตจะตตาปามะกลุงสุตาวาพุทธ,ธัสาสัสสนาังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุษานาทัสนังอเปเกสตมัมมถกุง สหัส Adams, หสังอาสาสัตตลิงสตังอิเกสหัสสานังมนุษย์สานมัทธสงอเปเกนตมัทธคุงศิษสาสภาผู้ตาอหุงตันจัสพังอภิญญาญาวะวัคคิตตวานาจคุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวกเกสหเนละเตเทวกายะพิกันตาเตวิชานาถพิกขโวเยวหังกิตยิสมิขิราหิอนุปปภโสสตาสหัสสาวยยขา ุมากับปิรวัตวาิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตเชษต์สิโนโมทัพมานาภิกษามุงภิกขุนังตมิติงวันนางฉะสหสาเหมาวาตายาขาหนานตเวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนักวันโตยชษฐิโนโมทัพมานาภิกษามุงภิกขุนังตมิติงวันนงสาตาคิ สาตาคิราติสหัสสายยคขานานตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัตติโนโมทะมานาภิกขามุงภิกขอนังตมิติวนังอิเจเตโสลาะสหัสสายยคขานานตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัตติโนมทะมานาภิกขามุงภิกขอนังตมิติวนังเวสามิตาปัญจสตายาคขานานตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัตติโนโมทะมานาภิกขามุงภิกขอนังตมิติงวนัง กุมพิโรราชาคฆาหิโกเวปุรัสั์ิเวสนังพินโยนางสตาสาสังยากขานังไปยิรุปาสติกุมพิโรราชาค่าหิโกโสปาคาสมิติมนังปุริมันจัติสังราชาทตะรัฐโขกษาสติขันทปานังอธิปติมหารชายาสัสเสโสปุตตปิตตสา พาหวอินทนามามหาภราทิฏมันโตชุติมันโตวันนาบันโตยสสติโนโมทัพมนาพิกามงพิกโกนังสมิติวนังทัพขี่นันจัดทีสองราชาวิลุนโปะตับปะสาสติกุณพันธนังอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตปิตตาพาโวอินทนามามหาภราทิมันโตชุติมันโตวันนาบันโต ยัสสินโนโมทัมานาพภิกรมงพิกโคหนังสมิติงวนังปัชชิมันจาที่สํงราชาวิรุปโขโคภาษาสติหนาขะนังอธิปติมหาราชยัสสิโสปุตตปิตตัสสะพาหาวอินทนามามหาภาราอิทิมันโตจุติมันโตวันนณวันโตยัสสินโนโมทัมานาอภิกรมงพิกโคนังสมิติงวนังตะลันจทีิสํงราชาโคเวโรตปัสสาสติยบขะนังอธิปติมหาราชยัสสิโสปุตตปิตตัสสพพะหาวอินทนามา มหาพราอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันน,นักวันโตยัสสติโนโมทมานะพิกามุงพิกุนังตมิติวันังปุริมาทิสังตตาระโททัพพี่เนนวิรุโกปัจิมมนะวิรปุปปุกเวโรตลังทิสังจตัตโตเลเต จตาโลเตมหาราชสัมมันตาจตุโลติสาทัทธลัมนาทัรงสูปวเนกปิลวัตวเตสังมายาวิโนทสาภูวันจันกสถามายากุเตนทูเวเตนทูวิปูจาวิปูโตสหจันทโนกาเสโทจากินุคันโทนคันตูจากปนาโทระมั่นโยจาเทวสุโตจกมาตริจิตตเสโนจากคันทัพโณนรราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโคเจวติมพระลูสุริยวัชชา เอเตจ,เยยจันเยจราชาโนคันทัพาสหราชุภิโมทะมานาพิกามุพิกนังตมิติววะน,นังอาถาคูนภาษานาคาเวสาลาส,ลาสลาตัตจักกาคัมภรัสตลา,ตาอาคูปายาคาสหยายติพิยามุนาตตาลัฐธจักอาคูนาคายสติโนเอลาวันโนมหานาโกโศปาคาสัสสมิติววะนังเยนาคนราเชสหัส สาหะลันติติพาจิชาปะคิวิสุทธะจัคคูเวหายสาเตวานามัชปตาจิตราสุป,ปันนาอิตเตสนามังอภัยยันตทานาคาราชานมามสิสุป,ปันนโตเขมมัมะกอสิพุทธโทธนไหวาจจะหิวปวหยันตานาคาสุป,ปันนสาสารณะมังก,กังสุพุทธังชิตาวชิรหัตถินานะ สัมพุทังสุลาสิตาพาตโร,รวัตวะเสเตอ,อิทิมันโตยะสัตติโนกาลกันชามาหาพิสามาอสุลาธานาวิคขสา,าเวปัจจิตติสุจิตติจะปหัราโทนมูจีสหสตัญจาปริปุตตาน,นังตะเพเวโรจนนามก,กาสันในตะวบลิงเสนังลาหุปัทถามุปาขามุง สัมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสะมีติงวะนังอโปจเทวะปัทวิจเทโชวายโยตทาข้มวุวรุณาวรุณาเทวาสโสมจายัสสา,สาตหะเมตตากรุณาไากกอกุเทวายะาสัตติโนเเทเสตทัสสัทกายาสาเพนานาตวานิโนอิทิมันโตจติมันโตว,วันนวะันโตยะสัตติโนโมทามานาะภิกขาม,มุงภิกขุนังตะมีติงวะนังเวนตุจเทวาสาลีจะอาสมาจจั ทกเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทะมาภูปรักขิตาสุริยสโสปนิสาเทวาสุริยะมาภูปรักขิตานักาตานิปรักขิตาวะอาคูมันทะวะรารกาวาสชุนังวาสดุเศโทสักโอปาคาปุลิทัโททะเ,ทะเทะสตทัสทากายาสเนานัตตะวันนิโนโ อิธิมันโตวชวติมันโตว,วันนักวันโตยัสติโนโมทัปมานาภิกาโมงพิกูหนังจะมีติว่าน,นังอาถากูสาภูเทวาชะละมาคีสิขาริออนิสกาจจัโรชจาโอมมาปุพานิพาสิโนโวัรุณาสาธัรมาัจาจัตุตาจาัอเนชากาสุเลยยัลุจิราอากูอากูว,สวัสรวันเนสิโนทัศเซเตทัสทสาทคา,ายา สัพเพนนัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสติโนโมทัมานาอภิกามุงพิกโนังตมิติวานางสมานามหสมานามนุษย์มนุษย์สุตตมกิทฐาปะทุสิกาอาคูอาคูมโนปะทุศิการาคูหิโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปรคามหาปรคาอาคุเทวายัสสติโนทัสเซตัศาทากายาสัพเพนนัตตะวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนักมันโตยัสสติโนโมทัมานาอภิกรรมพิโคนางตมีติว่านังสุกากาลมหะอรุณาอากูเวคานาสาสหโอทาตตะคยาฮาปมุขอากูเทววิจักขนาสัทธามัตตาหรักขามิสกจายัสสติโนธนะยังอาภาปชุโโยติสาอภิวัสติสเสเตทัสทากายาตพเพนานตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนักมันโตยัสสติโนโมทัมานา อภิการมพิโคนังจะมีติว่านังเข้มยาตุติตายามากตะกาจาริยัสสินโนสัมผิตการามาเสถาโชตินามาจะอาสวานิม,มานรตินโนอากูอัฐากูปเรนิมิตาทเสตเตทาสาทากายาสาเพนานัตตะวานันิโนอิทิมันโตวชุติมันโตว,ว,านาวันววานักวันโตยิสัสสินโนโมทัมานาอภิการมพิโคนังจะมีติว่านังสัตเถเตเทวันิกายาสาเพนานัตตะวานันิโนนามันวะยหนะ อาคันธุงถุงเยจันเยสติสาธะปวุทติชาติมักขีลังโอคตินนะมะนาสวังท์ักเขีโมคตะลังนาขังจันทังวะอาสิตาติตังสุปรมาปะละมะัโตจัปุตตะอิทิมะโตสาหัสันนังกุมาโลติโ,จโาสจัโสปะคะสมิติงมะานาังสาสัพพมะมลูกานัง มหาพรหมาปิติตติอุปาปันโนจุติมันโตพิสมากโยยัสสินตัสสทเศรษฐัยสลาอาคูปเจกวาสวัตติโนเตสัญจมัชชะโตอาคาหาลิโตปริวาลิโตเตจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรมเกมาราเซนาอภิกามิปัสสะ กันหัสมันที่ยังเอตักันหัันทัธาลาเขเพลาเขนัพันธรมัตถุโสมันตาปริวาเลธามาโวมุนจิตาโกจินังอิติตถามหาเสนโนกันหาเสนนางเปสยิปานินาตรมหัจจาสลังัตวานาเพรระวังยถา,าปวุสสโกเมโคธนะยันโตสวิจุโกตธาโสาปจุทาวัติ สังกุโตอัสสยังวะเสตันจสัสพังอภินญ,ญาญาวะวิคิตวันจาจักขุมมาตโตมันตยิสทธาสาวะเกสาสะเนละเตมาลเสนาอาภิกันตาเตวิชานาถะพิกขโวเตจอตัตปะมะกลุงสุตววพุทธสาสะาธาาานังวีตราเกหิปกามุงเนสังรมามปีอินชยัยยงจัพเพจวิชิตะสังขมาพยาติตายะสัตติโนโพท,ทันตีสหปุเตหิสาวกาเตชะเนสุตาหาเต นโมมีพุทธเตชะสารัตนจยัตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายาปาระเมสุราสิทธิปรมาจาอินทาจาจะตุโรกาคัมภีรัขากาสม,มุทธาภูตุงคังคาจะพรหม,มชัยยะประสิทธิพระวันตุเต ชัยยะชัยยะธรณิธรณิอุทธะทีอุทธะทีนทธีนาทีชัยยะชัยยะขะคนระตนระนิสัยนิายสายเสนนัเมรุราชชาคนนารชีชัยยะชัยยะคัมพีระโฉมพีนาเคนทักนาคีวีสาจัพูตะกาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตตาโลคีชัยยะชัยยะสิงขีสุธาธานะมุขขชาชัยยะชัยยะวรุณะมุข ขาสาตราชัยยะชัยยะจำปาทินาคะกุระันธาาชะชัยยะชัยยะคัจฉคนณนาตุรงสุกระผูชงสีหะพยาฆะที่ปาชัยยะชัยยะวรุณนนะมุขายาตาชิตาชิตา,ตาเสนารีปุณสุทธินะระดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยะชะาาะชยะชัยยะทระีตเรสทาสุชัยยชัยยะชัยยะทรณีสารตินสทาชัยยะชัยยะมังกะะราชลัญยาภวคเคชัยยะชัยยะ วัลลัญะาเกชัยยะชัยยะลักขเสสุระพุชเตชาชัยยะชัยยะพรมีนทัคนาชัยยะชัยยะราชาจิราศชัยชัยยะชัยยะปาจวิงสพังชัยยะชัยยะอะระหันตาปัจเจตพุทธสาวังชัยยะชัยยะพระเหสุโลหะโลหินเทวาชัยยะชัยยะพรมาสุระโค ชัยยะชัยยนาโควิรุหะโควิรูป,ปะโคจันทิมาราเวอินโทจะเวนณะเตยโยจักุเวโรวะลุโนปีจาอคิวาโยจะปาชุนโหกุม,มาโลทะตะรัตถโกอัฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทโยอิสีนโนสาวกาสัพพาชัยยะรามโมภะวันจุเตชัยยะธโมจะสังโคจทะทัศปาโลจะชัยยะกัง เอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะสดีพระวันุเตเจเตนะพุทธเตเชนะพุทธโธตุเตชัยยะมังคะลังชโยปิพุทธัสสิลิมะโตอะยังมาลัสจักปาปิมะโตปะราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปะโมทิตาชัยยะตถาพรหมคณามฮิสิโนชโยปิพุทธัาสิลิมะโตอะยังมาลัสจัปาปิมะโตปะราชโยอุโคสยาม โพธิมันเทปโมทิตาชยตะตาอินทะคณามาเหสิโนชยโยปีพุทธัสสะสิลิมาโตะอย่างมาลัสสะจะาปาปิมปาโตปะราชยโยอุโคสยัมพโพธิมันเทปโมทิตาชยตะตาเทวคณามาเหสิโนชยโยปีพุทธัสสะ สิริมาโตะยังมาลัตตาจัปปาปิมาโตปะลาชโยอุโคสยามโพธิมันเทปะโมทิตาชยตาธาโสปันนาคนามาเฮสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมาโตะยังมาลัตตาจัปปาปิมาโตปะลาชโยอุโคสยามโพธิมันเทปะโมทิตาชยะตาธานาคคนามาเฮสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอะยังมาลัตตาจัปปาปิมาโตปะราชโย อุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาสัพลำมคณาเหฮิตโนชะยันโตโพธิยามูเลตกายนังนันทิวัฒโนเอวังตะวังวิชาโยโหหีชัยสุชัยมังคะเลอะปะลาชิตะปันลังเกสีเสปะวิโปกเลอะพิเสเกสัพพุทธานังอะคับปโตปโมทติสุนักตังสุมังคะลังสุปะทาตังสุหุตตังสุขะโนสุมุหุโตจัสุยต ทังพรรมหจาริสุป,ปะทักขินังกายกรรมมังวาจากรรมมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกรรมมังปานิจีเตปะทักขิณาปะทักขินานิกัตตวาน นรพันตัดเถปัทขิเนเตอัตฐลัทธาสุขิตาวิุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโหทัสหาสัพเพหิยาติพิสุนันตุปนโตเยเทวะมิงฐานเนอะทิคตาทีขายุกัสธาโหตุสุขิตาโหตุสัพพะธาลักขันตุสัพพะสัตตานังลักขันตุจีนาสาสานังยากาจิปัฏถนาเตสังสัพเพปูเลนตุมโนรัฐายุตตะกะเรวะตัน ปะวัดสันตุวัดสังวัดสาวะราหากาโรภาจุปัฏฐาเตสังนิวะเรนตุจาสัพพระธากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะธาราหังเอวมเมสุตังเอกังสมะยังภะคะวา ตาวัตถิยังวิหรติเจตวะเนียนาคปินติกัสหารามตตระโคภะคะวาปิคูอมันเตตีภิกขะวติภะตันเตติเตภิกขูภะคะวะโตปัจจโสสงภะคะวะเอตทะโวจัปปัาวาภิกขะเวตถะคตานังอนุปาทาวะตถาคตานังติตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมะนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโต อภิสัมพุจจติอาภิสะเมติอาภิสัมปจิตตาวะอภิสะเมตาวะอจิกติเทเสติปัญญาเปติปัตถเปตีวิวตัติวิภะจติอุตตานิกะ